ตา ลุย เที่ยว คลิปนี้เราจะขึ้นเหนือกันนะครับ ไปที่จังหวัดลำปางกันก่อนเลย เป้าหมายของเราก็คือวัดพระธาตุดอยพระฌานนะครับ อยู่ที่จังหวัดลำปาง ตำบลป่าตัน ออกเดินทางกันแต่เช้าเลยครับ กะว่าไปถึงที่นั่นไม่น่าจะเกินบ่ายสามโมง มาถึงกันแล้วครับ นี่แหละ ถ้าใครอยากจะเดินก็ หกร้อยยี่สิบแปด ขั้นเท่านั้นเอง มีทางเลือกครับ เราไม่เดินดีกว่า ไปใช้บริการของรถ บริการของทางวัดซึ่งเขามีจัดไว้ให้อยู่แล้ว เป็นรถสองแถวครับ นี่เราได้ตั๋วกันมาแล้ว ยี่สิบบาทเท่านั้นเอง ก็นั่งสบายๆ ไม่ต้องเดินครับ ไปกัน ไปขึ้นรถเลยมีมารอพร้อมแล้วครับ
ท่านไหนนะคะที่จะขึ้นไปชมดอยด้านบนนะคะ รีบเดินมาซื้อตั๋วได้เลยนะคะ เดี๋ยวสี่โมงครึ่ง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เราจะทำการหยุดขายตั๋วนะคะห้าโมงวัดเราปิดนะคะ ท่านไหนที่มาแล้วนะคะ เมื่อได้ยินเสียงที่ดิฉันประชาสัมพันธ์นะคะ ให้ท่านรีบเดินเข้ามาในวัดรีบซื้อตั๋วนะคะ เพราะว่าเราจะต้องขึ้นไปด้านบนอีกสองกิโลเมตร
รถออกแล้วครับ ไปกัน ดูที่บรรยากาศจะเป็นยังไงกันบ้างครับ ตัวของวัดเนี่ยอยู่ที่ตำบลป่าตันนะครับ เป็นวัดที่ตั้งอยู่บนยอดดอยพระฌาน แต่เดิมเนี่ยบนยอดเขาก็จะมีเพียงซากอิฐปรักหักพังที่ชาวบ้านเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เต็มไปด้วยเรื่องราวลี้ลับครับ ต่อมาประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้าเนี่ยมีการสร้างองค์พระธาตุขึ้นมาบนยอดเขา แล้วก็มาจนถึงพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ก็มีพระครูปัญญาวุฒิคุณหรือหลวงพ่อปัญญา คันธิโยอดีตเจ้าอาวาสวัดนาคตเนี่ยนะครับ ได้มาบูรณะองค์พระธาตุ
โน่นพระใหญ่อยู่นู่น
แล้วก็นี่แหละครับ พระไดบุสึ พระพุทธรูปปางสมาธิขนาดหน้าตัก สิบสี่ เมตร เนื้อทองแดง ประดิษฐานโดดเด่นอยู่บนเนินเขามีลักษณะคล้ายพระไดบุสึแห่งวัดโคโตคุเมืองคามามุระประเทศญี่ปุ่น นักท่องเที่ยวนี่ชอบขึ้นมารอชมพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็มาดูภาพทัศนียภาพที่สวยงาม แล้วก็ทะเลหมอกได้ได้ในช่วงฤดูหนาวนะครับ ขั้นตอนล้างมือที่ถูกต้องเนี่ยครับ เขาบอกว่าให้หยิบกระบวย ด้วยมือขวาตักน้ำแล้วก็ล้างมือซ้าย แล้วก็เปลี่ยนมาถือกระบวยตักน้ำด้วยมือซ้ายแล้วก็ล้างข้างขวา ต่อมาก็จับกระบวยตักน้ำแล้วก็บ้วนน้ำ ตอนนี้ไม่ต้องทำแล้วครับ ไม่แน่ใจ แล้วก็ล้างมือซ้ายอีกครั้งหนึ่ง อืม บริเวณทางขึ้นก็จะมีกระดิ่งให้เขียนขอพร และแขวนไว้ยังจุดที่เตรียมไว้เหมือนอยู่ญี่ปุ่นไปอีกนะครับ เป็นวัดจะได้ชมทั้งความสวยงามแบบไทยล้านนา แล้วก็ความแปลกตาในสิ่งก่อสร้างจากประเทศคู่มิตรอย่างญี่ปุ่น มาไว้ในที่เดียวกันเลย ที่วัดแห่งนี้ก็จะมีประเพณีขึ้นดอยพระฌานนะครับ คือวันขึ้นแปดค่ำเดือนเจ็ด หรือประมาณเดือนเก้าของทางเหนือเนี่ยก็ประมาณเดือนพฤษภาคมของทุกปีเนี่ย ก็จะมีพุทธศาสนิกชนชาวตำบลป่าตัน และก็ตำบลใกล้เคียงนะครับ ก็จะพากันเดินขึ้นดอยไปสักการะพระธาตุบนดอยพระฌานเนี่ย โดยมีผู้นำของชุมชนที่สำคัญคืออดีตหลวงพ่อปัญญาวัดนาคตหลวง พระสงฆ์ผู้เป็นศูนย์รวมศรัทธาของพระเณรแล้วก็สาธุชนทั้งหลายเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยท่านได้มรณภาพไปแล้วเนี่ยท่านจะเป็นผู้นำคณะศรัทธาชาวตำบลป่าตันนะครับ พากันมาสักการะพระธาตุเป็นประเพณีประจำทุกปี ก็จะมีการจุดบั้งไฟบูชาพระธาตุ และการแข่งขันบั้งไฟด้วยเนี่ยอันได้อันนี้ได้รับการสืบทอดต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้ด้วยครับ ที่ใต้ฐานองค์องค์พระไดบุสึนะครับ ก็จะมีรูปถ่าย ที่เป็นประวัติการสร้างองค์พระธาตุขึ้นนะครับ โดยพระอาจารย์พรชัยอัคควังโสเนี่ยท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยพระฌาน ได้มาพบพระธาตุแห่งนี้แล้วก็ได้มีการบูรณะพื้นที่และสิ่งปลูกสร้างใหม่ จนกลายมาเป็นวัดที่งดงามดังที่เห็นในปัจจุบัน แล้วก็เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวเมืองลำปางด้วยนะครับเนี่ยครับท่านพระอาจารย์พรชัยอัคควังโส เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยพระฌานนะครับ และนี่ก็คือเสาโทโรอิก็คือเป็นซุ้มประตูแบบญี่ปุ่นนะครับ ตั้งไว้เพื่อให้ผู้คนได้รับรู้ว่าอาณาเขตเบื้องหลังของเสาโทโรอิเนี่ยเป็นอาณาเขตของเทพเจ้าครับ เพื่อที่ผู้คนจะได้ไม่เผลอกระทำการอันเป็นการดูหมิ่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สามารถพบได้ตามศาลเจ้าชินโตตลอดจนวัดพุทธบางแห่งในประเทศญี่ปุ่น และวัดนี้ก็ได้นำเสาโทโรอิมา สร้างไว้ที่นี่ด้วยนะครับ ถัดมาทางด้านหน้าของพระธาตุนะครับก็จะเป็น วิหาร ก็จะมีลักษณะสถาปัตยกรรมแบบล้านนาร่วมสมัยครับ ซึ่งวิหารเนี่ยประดับประดาไปด้วยไม้แกะสลักสีทองอร่าม สวยงามตระการตามากๆเลยครับ เราก็ค่อยๆอ่านประวัติไปทีละภาคละภาคนะครับ พระธาตุดอยพระฌาน ประวัติก่อนเริ่มสร้างเนี่ยเป็นมาอย่างไร แล้วก็ประวัติการสร้างและพระอาจารย์พรชัยครับ ภายในวิหาร เป็นที่ประดิษฐานพระประธานพระนามว่าสมเด็จพระพุทธสิขีทศพลญาณ พิชิตมารวิกรมปฐมสัมมาสัมโพธิญาณศรีพระฌานบรรพต เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิประทับอยู่ภายในซุ้มเรือนแก้วนี้ และที่ผนังด้านหลังก็จะตกแต่งด้วยประติมากรรมนูนต่ำรูปต้นโพที่งดงามและก็อ่อนช้อยมากครับ เอาละครับสมควรแก่เวลาเราอยู่บนนี้กันก็ใช้เวลากันพอสมควร เราเดินทางกลับกันลงไปข้างล่างก็ต้องซื้อตั๋วลงไปอีกคนละยี่สิบ
นาฬิกาจนถึงเวลา
ครับ
สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สามารถเที่ยวชมได้จนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที วัดพระธาตุดอยพระฌานหยุดทุกวันพุธ
ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็ ติดตามดูที่ว่าตาลุยเที่ยวจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีก ไปแล้วครับ